โอ้น้ำแรงอยู่นะ
โอ้น้ำแรงมาก
น้ำแรงมาก ดูดิ
ก็สวยอยู่นะพูดถึงอะ
ทางนี้เหรอ สวนพฤกษศาสตร์ โอ้โห บรรยากาศสดมาก มีช้างด้วยเหรอ เฮ้ยนกสวย โอ้ เหมือนโลกอยู่คนละโลกเลย
สวยนก
ไม่มีใครมาเที่ยวเลยเหรอ
นี่ไง
ทำไมมันดูเงียบๆยังไงไม่รู้อ่ะ มีร้านค้าขายของ
ได้แหละ
อะไรก็ได้จังหวะเนี้ยกินได้ทุกอย่าง มีไก่ย่างด้วย
เอาหมูหรือ
หมูน้ำตกไง
หมูน้ำตกเหรอ
อืม หรือจะเอาไก่ย่างหรือยังไง
ไก่ย่างเนี่ยชิ้นหนึ่ง
ส้มตำไหม
เอาวะ เอาส้มตำอะ
แล้วแต่
ซุปหน่อไม้ก็มีใช่ไหมคะ ข้าวเหนียว
เอาไก่ย่างกับอะไร กับหมู
กับน้ำตกไง
น้ำตกหมูโอเค
เอาไปให้หนูก่อนได้ไหม
ใส่แก้วไหม
ปกติที่นี่คนน้อยเหรอ
หน้าเนี่ยคนน้อย
อ๋อมันเขาจะมีช่วงคนเยอะนะ เป็นช่วงไหนครับคนเยอะ
ปีใหม่ไปแล้วคนเยอะ
อ๋อหลังปีใหม่ อ๋อคนก็จะกลับปีใหม่เขาก็จะแวะมานี่
มีไหมคะ
ข้าวเหนียวเอาได้ไหม
เอาสองห่อ
เออ เงียบสงบดีอะ นี่เราเหมาลานเลยเนี่ย
อยากลองเลยค่ะ
เหมาลานน้ำตก ดูคนดิ คนไม่มีเลย
คนน้อย มีน้อยแต่มีนะ
น้ำตกชื่ออะไรนะ แก่งเฮ้ย อ้าวน้ำตกนี่มีชื่ออะไรนะครับ
น้ำตก สัก
สะโพนพยานสโน
สโน
สกุโน
สกุโนทยานสกุโนทยาน
โอ้ สกุโนทยาน
มันเป็นสวนพฤกษา แล้วก็มี
<laughs>
เออ พฤกษศาสตร์ป่าในเมือง
โอ้
สวนพฤกษ
สวนพฤกษศาสตร์
ศาสตร์
ยาว
จำยากมากเลยสงสัยต้องมีชื่อเล่นแล้วแหละที่เนี่ย
วังนกแอ่นค่ะ
วังนกแอ่น
ปัง
จ้ะ
อ๋อนี่แหละ <laughs> ชื่อที่น่าจะคุ้นหูมากกว่า
ถ้าวังนกแอ่นส่วนมากเขาจะไม่ค่อยรู้กัน
อ๋อเขาโปรโมทเขาไปโปรโมทชื่อจริงชื่อเต็ม เขาไม่ได้โปรโมทชื่อสั้น
ถ้าวังนกแอ่นนะเขารู้
ต้องเป็นคนพื้นที่ใช่ไหมครับถึงจะรู้ อ๋อ วังนกแอ่น
คนที่อื่นเขารู้ถ้าว่าวังนกแอ่น วังนกแอ่นเนี่ยคนที่อื่นเขารู้ อันนี้เขาตั้งใหม่
จะได้ของกินเดี๋ยวพาลงไปดูทะเลเอ้ยไม่ใช่ทะเล <laughs> ลงมาไปดูเอาไปลงไปดูน้ำตก <laughs> จะไปทะเลอีกอ่ะ
ใจมันไปทะเลใช่ไหมเนี่ย
เออ
เธอมีคนมาแล้ว
ไหนอ๋อมีคนมาเที่ยวอยู่
คนจะมาช่วงเย็นๆใช่ไหม
ช่วงบ่ายเย็น
อืม
ช่วงอากาศ
น้ำตกสกล โนทยาน ใช่ไหม
สกุสกุ
น้ำตกสกุโนทยานหรือวังนกแอ่นนั่นเอง น้ำตกอะไรก็ไม่รู้ ขับรถผ่านมาเลยแวะซะงั้น อ๋อนี่ไงรูป
ไม่อันนี้มันสวน
สวนพฤกษศาสตร์
พฤกษศาสตร์สกุโณทยาน
ตอนนี้อยู่ที่พิษณุโลกใช่ไหมเออ วันนี้จะพาไปสำรวจ น้ำตกทางผ่าน <laughs> ตั้งชื่อให้เลย เห็นป้ายน้ำตกก็เลี้ยวเข้ามาซะ คนพื้นที่เรียกที่นี่ว่าน้ำตกวังนกแอ่น เนาะน่าจะใช่ วังนกแอ่น เฮ้ย มีเด็กๆวิ่งด้วย <laughs> สำรวจป่าดีกว่า ร่มรื่นดีเนาะ
เออ
ผู้ชี้แนะ น้ำตกแห่งนี้ โอ้ต้นไม้เต็มเลย
อืม
เออมันเป็นสวนพฤกษศาสตร์จริงๆนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าต้นไม้หลายหลายชนิดเลย
เฮ้ยใช่ไหมแต่ไอ้ตรงข้างนอกกับไอ้ตรงนี้คือแบบคนละเรื่องคนละราวเลย
อืม
มันไปทางนี้ได้ไหมอะ
นี่ขอให้ตรงไป
ทางนี้
อันนี้คือแปลงสมุนไพร โหได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว มันซู่ซ่ามาก ซู่ซ่ากว่าทะเลอีก
แกอยากไปทะเลใช่ไหมเนี่ย
เอออยู่ดีก็พูดถึงทะเลเฉยเลยงง
โอเคเลยนะผู้หญิงอะ
อืมมาพักผ่อนนะ กำลังดีเลยตรงเนี้ยคนก็น้อยๆคนไม่เยอะด้วย เหมือนเพิ่งเปิดใหม่แต่จริงๆเปิดนานแล้ว อ๋อเขาไม่ให้เล่นน้ำด้วยนี่หว่าเขาให้ชมเฉย
เราก็ไม่เล่นไงเรามาชมเฉย
เรามาฟังเสียงน้ำตกเฉยๆนะ
ๆอ๋ออันนี้เป็นพลับพลารับเสด็จ
พระพาเราเสด็จอ๋อ
พารับเสด็จ
ตรงนี้
ศาลาวนา ใส
ต้นไม้ทรงปลูกอ๋อปลูกไว้สองต้นเหรอ
อ๋อนี่
ผู้ใหญ่โตแล้ว
สวยอยู่เด้อ ชอบ
อ๋อน้ำตกไหลมาทางนี้ไหลขึ้นไปทางนี้
พอแต่น้ำมันแดงไงช่วงเนี้ย ป้าเลยบอกว่าต้องเป็นหลัง
อ๋อ หรืออาจเป็นเพราะว่าน้ำสีแดงคนก็เลยไม่ค่อยมา เพราะเป็นน้ำตกเหมือนน้ำตกชาไทย ใช่ไหม คือน้ำตกชาไทยใช่ไหม เออสวยอยู่นะถ้าน้ำใสอ่ะ
อืม
หรือน้ำป่าเนี่ย
ไม่มันเป็นช่วงไอ้นี่ไง มันช่วงฝนตกไงฝนเพิ่งหยุดตกไปไง
เขาบอกว่าเพิ่งหยุดตกได้ช่วงไหนนะ2-3 วันเนี่ย
ช่วงออกพรรษา
ออกพรรษา อันนี้เรามาวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที
สี่
่ 4 เดือนพฤศจิกายน 2023อ๋อเขาเดินเลาะตรงนี้ไง หรือเปล่า หรือเลาะตรงไหน หรือว่าเลาะข้างบน แต่เขาบอกเดินเลาะได้นะ
อ๋อ
แต่พาไปดูน้ำตกกัน โอ้โหเป็นเวิร์กนะครับ
ไม่สวยอยู่นะ
ย้อนแสงอีกไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า โอ้น้ำแรงอยู่นะ
โอ้น้ำแรงมาก
น้ำแรงมาก ดูดิ
ก็สวยอยู่นะพูดถึงอ่ะ
เป็นชั้นๆอยู่
แต่ อย่าเลย
แต่น่าจะเล่นไม่ได้แหละ ดูสภาพน้ำแล้ว ไม่เหมาะกับการโดดเป็นอย่างยิ่ง
เขาบอกแล้วตรงนี้ห้ามเล่นน้ำ
พอมีป้ายครับป้ายเตือนห้ามเล่นน้ำนะครับตรงนี้ โอ้ ไป เขาบอกว่ามันจะเดินเลาะลงไปลำธารได้นะ
แก่งแก่ง
อ้าวแก่งใช่ไหม
เด็กแก่ง
เดินเลาะลงไปแก่งได้ นี่ไงมีทางอยู่
มีน้ำตกไงแล้วแก่งไง
แต่มันก็สวยอยู่นะ โอ้แต่น้ำแรงแต่น้ำแรงมาก น้ำแรงมาก
ไม่แต่ส่วนใหญ่อะที่ดูอะที่สังเกตอะคนเขาไปตรงนี้หมด
ใช่ใช่คนส่วนใหญ่ก็ลงลำธารเอ้ยลงแก่ง
โอเค
ลงแก่งหมด โอ้แต่น้ำตกก็ นั่นแหละ ไม่น่าเล่นนั่นแหละ น้ำแรงจัดโอ้นี่คือซากน้ำป่าแล้วเนี่ย ไม้ขึ้นมาจะถึงนี่เลย ซากไม้
จะไปกินตรงนู้นปะ
อุ้ยไปอีกนิดนึงก็ได้มั้ง
เรื่องอะไรดี
โอ้ได้ยินเสียงเด็กน้อยด้วย แสดงว่าตรงนู้นเล่นน้ำได้ดิ
แก่ง
แสดงว่าแก่งเล่นน้ำได้ดิ ใช่ไหม โอ้โหเสียงสดใสเชียว
นึกถึงต้นตาลเลยอะ
เป็นไง ดีไหม บรรยากาศร่มรื่นดีไหม
บรรยากาศโอเค
เหมาะสำหรับเอาแบบเอาเสื่อมาปูอ่ะปูแล้วก็ปิกนิก <laughs> ใช่ไหมเป็น
ไม่ถ้าแบบว่าคือเข้าใจอารมณ์ที่ว่าน้ำมันแรง
บ้านๆ
เพราะมันเพิ่งฝนเพิ่งตก ตก แต่คือแบบโดยรวมพูดถึงอะธรรมชาติต้น
เขาบอกว่าหลังปีใหม่น้ำใส
ไม้อะไรโอเคเลยนะพูดถึง
ใช่ไหม ป้าเมื่อกี้ป้าเขาบอกว่าหลังปีใหม่น้ำจะดีขึ้น น้ำจะใสแล้วคนก็จะเยอะช่วงนั้นด้วย ช่วงหน้าน้ำก็ประมาณนี้
น้ำหลากน้ำผัก
น้ำหลาก
ไปกินข้างบนไหมล่ะ ไปกินข้างบนเนี่ยตรงเก้าอี้อะค่ะ
ไป ยิงบนก็ได้ หาโต๊ะนั่งกินข้าวก่อน เติมพลังก่อน เดี๋ยวไปต่อไม่ไหว อันนี้คือที่พี่จิ้นแนะนำใช่ไหม
ใช่ที่แนะนำ ใช่
บนนู่นเลย ก็ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ป่ะ
ใช่
ข้างล่างก็ไม่มีโต๊ะให้นั่งกินอ่ะ ก็นั่งกินนี้แหละ ตรงนี้เป็นแก่งนะ น้ำก็แรงอยู่พอสมควร ถ้ามีเด็กเล่นน้ำเลยนะ
ไม่แต่ตรงนั้นเป็นมาก
น้ำตื้นตรงนี้แต่ก็น้ำก็ไหลอยู่ อ๋อตรงนี้มันมีตรงเกาะตรงนี้บังไว้อยู่ ลงเล่นได้ ไป
พูดถึงอะมันก็พอได้คลายร้อน
เติมพลังกันก่อนดีกว่า
30 บาท
ยิ้มหน่อย
เจ็บปาก ร้อนใน
ไป อิ่มแล้วไปกันต่อ เดี๋ยวเดินทางกันต่อไปที่ บ้านแยงกันต่อนะ เดี๋ยวจะไล่ๆดูว่ามีสถานที่ไหนที่ น่าแวะบ้าง หรือถ้าไม่มีเลยก็ยาวเลย เราจะไปพักกันที่บ้านแยง1 คืนนะ สำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปไหนกันต่อ ค่อยบอกแล้วกัน
เทียน
แน่ไปเดินต้นไม้เขาอีก เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วมีด้วงตัวนี้เยอะในป่านี้ ด้วงนะ เนี่ย
อาจจะมี
นี่ไงน้ำตก
นี่เขาจะกลับแล้ว
สุกลอะไรอีกแหละน้ำตก สกุโณทยาน ไปกลับบ้านเอ้ยไปกันต่อ